สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษนะครับในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมกราคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya 59นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะ ขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนเลยนะครับ เพื่อสะดวกรวดเร็วในการอ่านไพ่เนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะมีแนวโน้มอย่างไรกันบ้างสำหรับการเงินการงานนะครับ อิทธิพลของไพ่ประจำตัวของคุณนั้นได้ Six of Swords เกิดขึ้น Six of Swords นะครับเป็นไพ่ประจำตัวแสดงว่าคุณเองนะครับอาจจะอยากมีความหวังใหม่ที่ดี อยากจะไปสู่ฝั่งฝันในสิ่งที่เราปรารถนาในสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นชาวเมษลัคนาเมษนะครับต้องใจเย็นๆ คุณจะถึงฝั่งได้แน่นอน เพียงแต่บางทีแล้วคุณอาจจะต้องเหมือนแบบใช้เวลานะครับในการที่จะต้องตรึกตรองไตร่ตรองทำทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องให้สถานการณ์ที่มันมีอยู่นั้นค่อยๆคลี่คลายไป แล้วทุกอย่างจะมีผลลัพธ์ที่ดีแน่ๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษนะครับ ก็อาจจะต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดนิดหนึ่งเพราะมันมีไพ่ Page of Swords เกิดขึ้น บางทีเราอาจจะมีความหงุดหงิดใจนิดนึงนะครับ กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก บางทีเราอยากจะทำอะไรให้มันแบบได้ดั่งใจ อยากจะให้อะไรมันได้แบบรวดเร็ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะต้องแบบใช้เวลานิดนึงนะครับ ต้องพยายามให้เวลากับในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราแบบต้องการ มันถึงจะมีผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน เพียงแต่เราอย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไป แล้วทำอะไรต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตนิดหนึ่ง อิทธิพลของไพ่ Page of Swords นะครับ กล้าคิดกล้าทำกล้าลองกล้าทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์มันพาไปอ่ะบางทีแล้วอ่ะการคิดการตัดสินใจมันไปในทางที่แบบพร้อมมันก็ดีนะ แต่บางทีแล้วเรากล้าเกินไปเนี่ยมันอาจจะแบบทำให้เราตัดสินใจบางอย่างผิดพลาดได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยชาวเมษลัคนาเมษควรจะต้อง พยายามเหมือนแบบอะไรที่มันเหมือนแบบไม่ make sure ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไป เพราะไพ่บอกว่ามีไพ่สองดาบเกิดขึ้นกับไพ่เด็กถือดาบ มันแปลว่าอะไรไม่มั่นใจเราก็สู้ดาบเหมือนกัน อันนี้คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนทุกอย่างมันถึงฝั่งแน่นอนนะครับ เพราะว่า Six of Swords เนี่ยมันแปลว่าเรากำลังแบกกับทุกสิ่งทุกอย่างมา เห็นไหมครับ ดาบมันคืออุปสรรค แต่คุณนะแบกมันขึ้นเรือมาด้วย ดังนั้นเนี่ยกว่าคุณจะไปถึงฝั่งมันก็ต้องใช้เวลา ทุกอย่างมันจะเติมเต็มความทุก ได้ดีอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยชาวราศีเมษลัคนาเมษไม่ต้องกังวลและไม่ต้องรีบจนเกินไปชัยชนะยังเข้าข้างคุณอยู่แล้วการงานมีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาต่อยอดนะครับหรือมีความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้อยู่แล้วนะครับ ในช่วงของเดือนนี้สำหรับชาวเมษอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของโปรเจกต์นะครับไอเดียความคิดค่อนข้างเยอะนะมีไพ่7ถ้วยเกิดขึ้น อิทธิพลของไพ่7ถ้วยเนี่ยมันแปลว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มของความคิดมีไอเดียมีโปรเจกต์มีโครงการนะครับแล้วก็มีอะไรที่อยากจะทำกับการงานหรือการลงทุนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอิทธิพลของไพ่7ถ้วยเนี่ยคือแบบมาเต็มเลยนะครับคือไม่รู้ว่าคิดโปรเจกต์อะไรมาได้ไงคือเยอะแยะมากมายใครที่ทำครีเอทีฟมันดีมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำครีเอทีฟก็จะมีโปรเจกต์มีอะไรที่อยากจะทำเยอะแยะมากมายนะครับ มันก็จะมีของแบบ ล้นหลามออกมาเลยสมองเราจะแล่นมากนะครับเนี่ยเพราะว่ามีไพ่7ถ้วยเกิดขึ้นเนี่ยแปลว่า คิดเยอะมากคิดอยากจะทำหลายอย่างมากนะครับอยากจะให้ทุกอย่างนั้นมันประสบความสำเร็จแล้วก็อยากให้มันแบบมีทุกอย่างให้มันเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับประมาณนี้เพราะว่าชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเอาจริงเอาจังมากจริงๆชาวเมษเนี่ยเป็น คนที่อาจจะมีแนวคิดนะครับเป็นไอเดียเป็นโปรเจกต์เนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าชาวเมษเนี่ยจะเป็นคนที่คิดริเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่เสมอๆนอกนั้นเนี่ยจะเป็นไอเดียความคิดใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆค่อนข้างเยอะแล้วส่วนมากเนี่ยคิดได้แต่ทำไม่ค่อยทำจะต้องให้คนอื่นมาทำแทนนะครับตามราศีธาตุทั้งหมดมันจะเป็นราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟใช่ไหมครับก็จะมีเมษสิงห์ธนูเมษเป็นผู้ริเริ่มในความคิดนะครับแต่อาจจะทำหรือไม่ทำต่อก็ได้ถ้าไม่ทำต่อเราก็จะจ้างคนที่เป็นราศีสิงห์เข้ามาทำต่อเพื่อให้เป็นผู้นำส่วนราศีธนูนะครับก็จะเป็นฝ่ายที่ต้องจัดการบริหารดังนั้นในมุมที่มันตรีโกณธาตุเนี่ยนะครับอาจจะไม่มีใครรู้มาก่อนว่ามันเป็นมุมที่สนับสนุนและส่งเสริมให้กับตัวคุณด้วยดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะมองหาพันธมิตร อิทธิพลของไพ่ Two of Cups มาปรากฏ คุณอาจจะมองหาพันธมิตรมองหาคนที่อยากจะมาช่วยงานเรา มองหาคนที่จะมาช่วยแบบลงทุนร่วมหุ้นกับเราก็ได้เราอาจจะกำลังมองหาพันธมิตรที่ดีมาคอยให้ธุรกิจของเรามีการเติบโตมีโอกาสพัฒนาในสิ่งที่เราต้องการในสิ่งที่เราปรารถนาเพราะตอนนี้เรามีไอเดียมีความคิดมีโปรเจกต์ค่อนข้างหลากหลายอย่างที่บอกไปจากไพ่7ถ้วยเลยทำคนเดียวไม่ทันล้นมือนะครับเลยอยากจะให้คนมาช่วยประมาณนี้เพราะว่า2ถ้วยมันคือพันธมิตรถูกไหมครับมีการลงทุนร่วมมีพันธมิตรร่วมที่จะแบบ ทำให้เหมือนกับมีผลประโยชน์ร่วมกันประมาณนี้ส่วนไพ่6ไม้ก็คืออยากจะให้มันสำเร็จอยากจะให้มันสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างแต่อย่างที่บอกแหละว่าชาวเมษเนี่ยคิดได้แต่ทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับมันจะต้องรอให้คนอื่นเข้ามาจัดการและมาทำเพิ่มเติมนะเราถึงจะประสบความสำเร็จได้สำหรับชาวเมษก็ลองมองหาดูพันธมิตรด้วยนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่ทำให้ตัวคุณนั้นไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกันนะอะไรที่มันทำแล้วมันต้องมีพันธมิตรก็ต้องมีเนาะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นบ้างอะไรที่มันเกิดความผิดพลาดหรือความไม่มั่นใจเนี่ยต้องใช้เวลากับการไตร่ตรองตึกตรองอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับมีไพ่ The Star มาด้วยแปลว่าความหวังใหม่สิ่งดีๆอะไรที่มันแบบจะมาตอบโจทย์กับความรู้สึกกับความต้องการของคุณเนี่ยมันจะมานะครับจากไพ่ The Star อะไรที่มันเป็นข้อขุ่นข้องหมองใจของคุณเนี่ยมันจะสามารถเคลียร์ได้และสามารถที่จะเยียวยาตรงเนี้ยและประสบความสำเร็จอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเนี่ย บางทีถ้าเราลองพักมันดูบ้างนะครับ นิ่งเงียบแล้วลองทบทวนกับมันดูนะครับบางทีมันอาจจะเจอทางออกที่ดีก็คือไพ่ The Star ถึงบอกว่าคุณต้องแบบช้าๆนิดนึงถ้าตามสุภาษิตไทยคือช้าๆได้พร้าสองเล่มงามนะครับผลตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างจะเติบโตและพัฒนานะครับมีในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะครับเนาะก็โอเคประมาณนี้ทีนี้เรามาดูในลักษณะของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินนะครับระมัดระวังกับบุตรบริวารนิดหนึ่งนะครับใครที่ทำงานอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของบริวารบางทีบริวารอาจจะหัวแข็งต่อต้านกับเราบ้างทำให้เรารู้สึกเหมือนอึดอัดใจนะครับหรือไม่ค่อยได้ดั่งใจอย่างที่เป็นก็ได้เช่นกันแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยคือ Page of Swords เนี่ยมันเป็นไพ่ที่มันแบบเล็กๆน้อยๆมันเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจไม่ได้เป็นปัญหาแบบใหญ่โตที่ต้องขัดแย้งหรือต้องแบบออกจากงานขนาดนั้นมันเป็นเพียงอะไรที่เราต้องบริหารจัดการเรื่องของบุคคลนะครับแล้วก็ในเรื่องของ mindset ความรู้สึกของเราแล้วอย่าใช้อารมณ์แค่นั้นเองทุกอย่างก็จะโอเคมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างในช่วงการเงินนะครับคุณอาจจะมีโอกาสของบางคนอาจจะมีในลักษณะของความแบบ เขาเรียกว่าขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับอาจจะต้องเอาเงินเก่าเก็บนะมาใช้ในบางครั้งในบาง จำเป็นบางครั้งนะครับต้องใช้แบบนี้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างอาจจะขาดสภาพคล่องไปสำหรับบางคนนะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนไม่แน่นอนเนี่ยบางทีอาจจะแบบต้องระดมทุนเพิ่มเติมสำหรับคนที่ทำงาน ในเรื่องของการลงทุนนะครับประมาณนี้เพราะว่าช่วงนี้การเงินอาจจะ ติดติดขัดขัดไปอีกสักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าคุณอดทนและรอคอยจากไพ่7เหรียญเนี่ยการเงินมันก็จะค่อยๆ flow ขึ้นเรื่อยๆ flow ขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะค่อยๆเติบโตมาถึง9เหรียญนะครับจาก9เหรียญยังไม่หยุดเท่านี้นะครับช่วงหลังของเดือนมกราขึ้น1เหรียญเลยทีเดียว1เหรียญเนี่ย advance เกือบ10เลยนะครับ 9.5 หรือ10เต็มเลยมันหมายถึงว่า9และ10เหรียญแบบนี้เลยแต่ว่า1เหรียญ1เหรียญเนี่ยอย่าดูถูกนะครับ1เหรียญหมายถึงลักษณะของโอกาสแล้วก็ในเรื่องของการทำกำไรผลตอบแทน return ต่างๆเนี่ยมันดีมากเลยนะครับบางทีเนี่ยใครที่ลงทุนเอาไว้เนี่ยรอคอยเงินเนี่ยนะครับรอคอยเงินเนี่ยจากไพ่7เหรียญที่เราลงทุนเอาไว้เนี่ยนะครับจากขาดสภาพคล่องเนี่ยเราอาจจะได้รับผลตอบแทน return เติบโตมั่นคงเข้ามาทีเนี้ยก็จะแบบไหลสะพัดเข้ามาเป็น9เหรียญเลยทีเดียว9เหรียญยังไม่หยุดเท่านี้นะครับเพิ่มมาอีกมีดอกเบี้ยทบต้นนะครับมีในเรื่องของการลงทุนนั้นอะไรไว้บางคนลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆคริปโตเคอเรนซีต่างๆกองทุนรวมหรือหุ้นนะครับคุณจะได้รับผลตอบแทนได้รับผล return นะครับ capital gain หรือในลักษณะของการได้ ผลประโยชน์ตรงนี้เพิ่มเติมมากขึ้นจากการลงทุนนะครับได้รับผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยทบต้นต่างๆดีมากๆเลยบางทีคุณไม่ต้องทำงานเนี่ยคุณรอจนถึงโอกาสหนึ่งที่คุณลงทุนไปแล้วเนี่ยบางทีคุณไม่ต้องทำงานมากนะครับคุณก็มีเงินเข้ามาในบัญชี วงเล็บนะครับถ้าคุณลงในสินทรัพย์อื่นๆที่ไม่ใช่สินทรัพย์ที่ต้องใช้แรงทำเงินนะครับถ้าเราให้เงินทำงานทุกอย่างมันก็จะรีกลับมา reinvest กลับมาได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเติบโตมั่นคงที่ดีแต่ใครทำงานประจำนะครับใครที่รอเงินก็มีโอกาสในทิศทางที่โอเคอยู่พอสมควรใครที่รอเงินติดขัดเนี่ยนะครับทำสินเชื่อธนาคารกู้เงินอยู่เนี่ยก็จะได้รับสินเชื่อตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะได้รับตรงนี้เพราะว่า1เหรียญปรากฏเพราะว่าคุณจะได้รับเงินก้อน แต่เงินก้อนเนี่ยเป็นเงินที่อาจจะ หมายถึงว่าเขาเรียกว่าเป็นหนี้ในอนาคตก็คือเงินกู้ยืมนั่นแหละคุณก็จะได้เงินตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จะกู้มาซื้อบ้านนะครับหรือซื้อสินทรัพย์หลักทรัพย์ใหญ่ๆซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้ออสังหาหรือซื้อรถเนี่ยก็จะได้เงินเหมือนกันนะครับประมาณนี้ ก็ค่อนข้างดีนะรายได้เติบโตพัฒนามากๆเลยแต่ถ้าเกิดใครติดขัดเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับรออีกสักนิดหนึ่งคุณจะได้รับผลตอบแทนตรงนี้กลับมาแน่ๆนะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูสำหรับโชคลาภสำหรับชาวเมษลัคนาเมษกันบ้างว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ มีไพ่หนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นมาตกลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีก2ใบ เด็กถือถ้วยนะครับไพ่ใบสุดท้ายได้10ถ้วยโหชาวเมษลัคนาเมษยินดีด้วยนะครับการเงินนี้ advance ขึ้นมาเยอะเลยนะอดทนรอคอยนิดนึงเนี่ยคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีเลยนะ ไพ่เนี่ยขึ้นมา1ถ้วยนะสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณต้องการ happy เลย10ถ้วยนะครับมาเต็มๆนะครับโชคลาภนะ อิทธิพลของเด็กถือถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณจะได้โชคได้ลาภจากเด็ก คนที่อายุน้อยกว่าตัวคุณนะครับจะให้โชคให้ลาภกับตัวคุณเนาะก็อาจจะแบบเป็นอะไรที่ลองดูแล้วกันโดยเฉพาะเด็กธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนี่ยจะให้โชคลาภกับตัวคุณที่ดีนะครับประมาณนี้แล้วอะไรที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยจากเก่งการเอาไว้จากไพ่1ถ้วยเนี่ยนะครับจะได้10ถ้วยนะ สิ่งที่คุณนั้นต้องการมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีตรงนี้พอสมควรนะครับก็โอเคแหละมีโอกาสที่จะมีรางวัลค่อนข้างใหญ่อยู่นะแต่ผมก็ไม่แนะนำให้แบบทุ่มหมดตัวอยู่ดีนะครับนักพยากรณ์ที่ดีต้องไม่แบบ ชักจูงให้ใคร ทำในลักษณะของที่มันแบบเสี่ยงจนเกินไปนะครับเรามีหน้าที่แค่ต้องแนะนำนะครับคือโอกาสนะไพ่มันบอกว่ามีโอกาสแหละที่เราจะถูกรางวัลจากคนที่มีอายุน้อยกว่าที่เป็นคนให้เลขเด่นนำโชคกับเราหรืออาจจะเป็นลูกของคุณก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีโอกาสที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลพอสมควรนะครับแต่บริหารความเสี่ยงรับความเสี่ยงเอาเองนะครับเรามีแค่หน้าที่แนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ